เราก็จะเคลียร์พื้นผมด้วยการปรับพื้นด้วยการที่ไม่ฟอกนะคะ ไฮไลท์ของเรานะคะ การที่เราทำเป็นช่อแนวตั้งค่ะหรือว่าแนวดิ่งลงเนี่ย เพื่อให้เห็นไฮไลท์เราใช้ไฮไลท์ไม่ต้องเยอะนะคะ จากทำไฮไลท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะผสมสีเพื่อที่จะลงพื้นปรับพื้น ผมด้วยการใช้สี A16 2 กล่องนะคะ2หลอดนะคะแล้วก็ A21 อีก2หลอดนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่างตั้มชื่อดังแห่งดีไซน์เพชรบูรณ์หล่มสักนะคะค่ะวันนี้ เราจะมาทำสีแนวสายฝออีกเช่นเคยนะคะแต่ว่ารอบนี้จะเป็นโทน ความสว่างเน้นสว่างเป็นทองสว่างนะคะแล้วก็จะมีไฮไลท์เด่นๆช่อหน้านะคะกระจาย แล้วก็เราก็จะเคลียร์พื้นผมด้วยการปรับพื้นด้วยการที่ไม่ฟอกนะคะเคลียร์พื้นผมให้ สว่างให้เสมอกันเพราะว่าลูกค้า เคยไปทำมาแต่ว่า มันเกิดความด่างไม่เสมอกันนะคะเราก็จะเคลียร์สว่างสว่างก่อนในความสว่างเคลียร์ที่พื้นผมก่อนแล้วก็จับช่อไฮไลท์ไป พร้อมๆกันเหมือนกันนะคะ เราก็จะมาจับช่อไฮไลท์กระจายทั้งศีรษะแต่ว่าเราจะใช้ไฮไลท์ ช่อไฮไลท์ที่ช่อใหญ่แต่ไม่เยอะนะคะแค่ไม่กี่ช่อนะคะแต่ได้เห็นทุกองศาเราจะเน้นจุดที่ลูกค้าโชว์นะคะลูกค้าจะชอบม้วนผมนะคะแต่เราจะมาดูกันว่าเราจะทำไฮไลท์ช่อตรงไหนบ้างที่จะทำให้โชว์ได้แล้วก็ไม่เยอะเกินไปนะคะลดเวลาการทำงานได้ด้วยนะคะ ค่ะ การจับไฮไลท์ของเรานะคะ การที่เราทำเป็นช่อแนวตั้งค่ะหรือว่าแนวดิ่งลงเนี่ย เพื่อให้เห็นไฮไลท์เราใช้ไฮไลท์ไม่ต้องเยอะนะคะแต่ว่าเราจะทำให้ไฮไลท์เนี่ย เขากระจายลงกว้างแล้วก็สามารถโชว์ช่อไฮไลท์ได้เยอะค่ะได้เยอะแล้วก็เวลาเราเปิดแนวเนี่ยเขาจะเห็นช่อไฮไลท์ด้านขวาด้วยค่ะโดยที่ใช้แค่ไฮไลท์แนวตั้ง อย่างเดียวนะคะแล้วก็ส่วนด้านขวาเนี่ยเราจะใช้ช่อไฮไลท์ค่อนข้างเยอะค่ะเพื่อกระจายแต่ตอนนี้เราเปลี่ยนวิธีก็คือทำแนวตั้งเนี่ยคือแค่ไม่กี่ช่อก็สามารถเห็นไฮไลท์ทั้งหัวทั้งศีรษะได้เลยนะคะ หลังจากที่เราเก็บช่อผมนางแบบไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำการผสมผงฟอกเพื่อที่จะปรับพื้นช่อไฮไลท์นะคะ แล้วก็ เหมือนเดิมเลยค่ะ เราใช้ ผงฟอก ครั้งละ 50 ml นะคะ ไฮโดรเจน 50 เหมือนกันนะคะ 1 ต่อ 1 นะคะ แล้วก็ประมาณ 1 ช้อนชาได้ Heat Protector นะคะ Solution 1 ฝาเช่นกัน การคนนะคะ แค่นี้พอนะคะ ก็ยังจะเห็นอยู่ว่าเม็ดติดเขายังไม่ได้แตกออกไปนะคะ เพราะความเข้มข้นจะประมาณนี้นะคะ อันนี้เราจะเริ่มจากช่อหน้านะคะ ช่อที่เป็นช่อสีขาวนะคะ ที่ห่อสีขาวไว้นะคะแล้วก็ส่วนที่เราเคยทำมาแล้วนี่เราต้องเว้นนะคะเพื่อไม่ให้เขา ถ้าเราไปซ้ำโดนที่เดิมเนี่ยเราอาจจะผมลูกค้าจะมีปัญหาได้นะคะแล้วเราค่อยมาเก็บทีเดียวตอนที่ เราจะเช็คช่อนะคะ เราต้องการโชว์ส่วนไหน อย่างที่ตั้งใจบอกว่าต้องเก็บส่วนนั้นก่อนนะคะ พอโชว์ช่อหน้าเราต้องทำช่อหน้าก่อนนะคะ ผมลูกค้าที่เคยผ่านการทำมาแล้ว เราจะใช้ไฮโดรเจนอยู่ที่ 3% หรือ 6% ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าผมที่สว่างกว่านี้เราใช้แค่ 3% นะคะ ตรงนี้ก็เว้นออกไป จะเพิ่งโดนเขา เพราะเดี๋ยวเขาจะเสียหายได้นะคะ เราก็จะลง เป็นแถวหน้าแบบนี้มาก่อนเสร็จแล้วก็จะมาเก็บด้านข้างนะคะ แล้วก็ต่อตามด้านหลังเลย ทำแบบนี้ ไปจนหมดทั้งศีรษะนะคะ พอหลังจากที่เราทำไฮไลท์เสร็จแล้ว เราก็จะกลับมาลงพื้นผมเหมือนเดิม เราก็จะลงพื้นผมไปพร้อมจากการที่เราทำไฮไลท์เสร็จแล้วนะคะ พอลงพื้นผมเสร็จ 20 นาที เราก็จะเริ่มมาเก็บ เกลี่ยช่อไฮไลท์ละ ไฮไลท์ก็จะขึ้นสว่าง หรือไม่ก็เราต้องเช็คก่อนค่ะว่าไฮไลท์เราขึ้นระดับไหนแล้ว ในกรณีที่ลูกค้าทำมาก่อนเนี่ย ก็สามารถต่อเชื่อมต่อไฮไลท์ได้เลย เกลี่ยไฮไลท์ได้เลย ไม่ต้องรอ หลังจากที่เราลงสีเสร็จ จากทำไฮไลท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะผสมสีเพื่อที่จะลงพื้นปรับพื้น ผมด้วยการใช้สี A16 2 กล่องนะคะ 2 หลอดนะคะ แล้วก็ A21 อีก2 หลอดนะคะ เท่ากับ1 ต่อ 1 ลูกค้าผมหนานะคะ ต้องใช้ อย่างละ2 หลอดนะคะ แล้วก็ไฮในกล่องได้เลยนะคะ ก็จะมี 12% แล้วก็ 9% นะคะ แล้วก็ ใส่ผสมตัวบำรุง3เกลอเข้าไปได้เลยนะคะ4หลอดก็ฝาครึ่งนะคะ อย่างละฝาครึ่ง หลังจากที่เราผสมเสร็จเราก็จะลง ส่วนโคนก่อนทั้งศีรษะเสร็จแล้วค่อยมาต่อปลายนะคะเคสนี้โคนช่วงโคนจะด่างไว้เป็น หย่อมๆมานะคะเริ่มจากท้ายทอยก่อนลงข้างบนนะคะ ทำไฮไลท์เสร็จแล้วเราจะมาเคลียร์พื้นผมให้เสมอกัน พื้นผมทั้งศีรษะเลยนะคะ เพราะว่าผมลูกค้าด่างมา จากการลงสีที่ไม่ทั่วทั้งศีรษะนะคะ แล้วก็ต้องเคลียร์พื้นผมให้สว่างก่อน ด้วยการใช้สี A16 แล้วก็ A21 เพิ่มความสว่างให้กับผมนะคะ แล้วก็ ใส่ผสมตัวบำรุง3เกลอเข้าไปได้เลยนะคะ นี้เราก็จะเริ่มลง ส่วนพื้นผมทั้งหมดนะคะจะเริ่มจากท้ายทอยนะคะออกมาประมาณ 3-4 นิ้วนะคะ ส่วนที่ผมไม่เสมอกันนะคะส่วนที่ขึ้นใหม่ ทั้งหมดนะคะ ให้ทั่วทั้งศีรษะก่อนนะคะเราถึงจะเริ่มมาต่อปลาย เพราะว่าเคสนี้ผมลูกค้าทำสีมาไม่เสมอกันนะคะก่อนหน้านี้ ก็เลยต้องเก็บส่วนที่เขาเข้มก่อนนะคะ พอครบทางศีรษะเราจะไม่ทิ้งเวลานะคะเราจะเริ่มต่อ ส่วนปลายออกมาเลย แต่ต้องลงให้ ช่วงโคนทั้งหมดก่อนนะคะ เราก็จะลงแบบนี้ไปเรื่อยๆจนทั่วทางศีรษะนะคะ ตอนนี้ก็ข้อช่อสุดท้ายแล้วนะคะแล้วก็ พอที่เราลงเสร็จช่อสุดท้ายเราจะมาต่อปลายได้เลยนะคะต่อปลายทั้งศีรษะเลยอันนี้เราจะไม่ทิ้งเวลาค่ะต่อปลายได้เลย ต่อปลายทั้งศีรษะแล้วก็จะมาเช็คช่อไฮไลท์กันอีก สำหรับสีช่วงไฮไลท์ก็คือถ้าเราเช็คไฮไลท์ที่เขาสว่างเสมอกันแล้วเราจะใช้วิธีการทำโทนเนอร์ที่เตียงเลยค่ะ ล้างสีออกให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็ทำโทนเนอร์ต่อได้เลย ขั้นตอนนี้จะไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ แต่เคลียร์พื้นให้ได้ก่อน แล้วก็เรามาเช็คที่ข้อต่อของโคนก่อนอีกทีนึงว่าเราจะต้องได้เก็บหรือเปล่า จากที่เราล้างไฮไลท์แล้วก็พื้นออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาทำโทนเนอร์เพื่อที่จะให้ไฮไลท์ติดเป็นสีโทน บรอนซ์หม่นๆนะคะออกเทานิดๆนะคะ ก็วิธีการทำงานก็เป็นตามสไตล์ของช่างตั้มนะคะ ใครที่ชอบพื้นผมสไตล์นี้ก็สามารถทำตามสไตล์ตัวเองได้เลย อยากจะเพิ่มลูกเล่น ใครที่ชอบสไตล์เพิ่มลูกเล่นด้วยไฮไลท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถออกแบบดีไซน์ในสไตล์ของเรา ใครชอบงานไฮไลท์สไตล์แบบของช่างตั้มก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะคะ ก็จะมีการ จับช่อไฮไลท์สัดส่วนมากนะคะ ที่จะทำให้ผมลูกค้ามีมิติ เราสามารถสร้างมิติให้กับผม ให้กับงานเราได้นะคะ โทนเนอร์ของเราก็จะมี สีเบอร์เดิมนะคะ ที่เราทำเมื่อกี้เป็นพื้นผมเป็น A21 นะคะ แล้วก็ช่างตั้มก็จะมี เสริมด้วยการใช้ A1 แล้วก็ สีม่วง A อะไร A1 แล้วก็ A6 นะคะ เพิ่มเข้าไปอย่างละ ประมาณ 5 กรัมนะคะ เพื่อที่จะเอามาหักล้าง แล้วเราก็จะป้ายส่วนที่เป็น ช่วงโคนก่อนเนี่ยค่ะทั้งศีรษะเลย ป้ายไปสักพักเราก็จะมานวดปั่น แล้วก็การทำโทนเนอร์ต้องใช้ แชมพูร่วมด้วยนะคะ เป็นแชมพูที่เป็นเนื้อเจลนะคะ เนื้อเจลใสนะคะ แล้วก็จะใส่ แชมพูม่วงของบูริน่านะคะ เข้าไปประมาณ 5 กรัมถึง 10 กรัม เพื่อให้เกิดความหม่น อันนี้ก็เหมือนกับเราเก็บช่วงโคนนะคะ ไม่ให้เกิดความด่างหรือความส้มนะคะ ให้ได้ ทั้งศีรษะก่อน แล้วเราก็จะมาปั่นส่วนที่เหลือ ทั้งหมดนะ ที่เราต้องปั่นแบบนี้เพราะว่าเราต้องการแค่ประกายผมให้ติดประกายของสีให้ติดที่ไฮไลท์นะคะ ปั่นกับน้ำน้ำจะเป็นตัวช่วยในการดูดซึมสีนะคะ ให้ไหลไปตาม ช่อผมของเรา ทีนี้เราก็จะเริ่มปั่นแล้วนะคะ จะเห็นว่าไฮไลท์เริ่มขึ้นเป็นบรอนซ์สว่างแล้วนะคะ อาการเหลืองๆก็จะเริ่มหายไป เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเทคนิคการสร้างไฮไลท์แบบแนวดิ่ง เทคนิคอีกสไตล์หนึ่งของช่างตั้มนะคะ แล้วก็การแบ่งผมเตรียมผมไว้ก่อนที่เราจะจับช่อไฮไลท์และก็แบ่งผมเตรียมผมก่อนที่เราจะลงสีพื้นแก้ความด่างของเส้นผมนะคะ เป็นการทำงานให้ เพิ่มความสะอาดและการทำงานให้ง่ายเป็นระเบียบมากขึ้นนะคะ ถ้าชอบเทคนิคดีๆแบบนี้ฝากกดติดตามเพจบารีน่าไทยแลนด์ทางช่องทาง YouTube นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ฝากผลงานผ่านทางอีกช่องทางหนึ่งก็คือร้านชื่อดัง Hair Design by ตั้มลมศักดิ์นะคะ ขอบคุณค่ะ